ยาขายไม่แพง
เอาใส่ถุง เอาอันนั้นใส่ไปตรงนี้
สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา FC มาชมบรรยากาศพี่ญาชิมของที่ลูกค้าจะเอามาให้มาฝากขายหรือมาส่งร้านพี่ญาคนรุมนะครับ มา พี่ญาจะชิมจะสแกนทุกอย่างเลยนะผมมีโดยมีพี่ สะเอะ แดก Channel แล้วก็พี่ตะเวนแดก Channel ครับ สองคนนะเป็นมือปืน ซ้ายขวาคอยชิมนะครับ
ฝากร้านเขาผ่าน
นี่
เขาอร่อยเขาผ่านเขาทำดีแหละ แต่พี่ยาไม่เอา พี่ยามองดูแล้วไม่เหมาะกับโรงงาน
อ๋อ
เอาไม้เขาดิไม้
อ๋อนี่เจ้าของ
ได้ยินเหรอ เขาเรียกอะไร ทาร์ตสับปะรด สตรอเบอรี่ เลยนะมีเพจไหม ที่หลังสร้างเพจ
ได้เหรอ ไปได้ ไป ไปเอาเข้าอีกสี่คน ไม่พอนะลูกค้าโอ้โหนะเล่นของ
ยาแล้วรับมาค่ะ
นั่นขอชิม อันนั้นก็ข้าวหมากนี่นะ อันนี้แบบชิมอันนั้นแบบแพ็กเกจ น่าจะใช่ อันนั้นให้ชิมอันนั้นเป็นแพ็กเกจ5 บาท อันละ15 บาท อันละ15 บาท
ไก่ครับไก่ขายอะไร 35 บาท
มีเค้กไข่
จบเลยคำเดียว
เออ
อย่าทะเลาะกับลูกค้านะ น้องคนรุ่น แล้วก็
ถั่วเหลืองกวน
ขนมโบราณครับ ข้างในค่ะ
ความมันของเขา ใส่มะพร้าว พี่ยาเคยกินอร่อยกว่านี้ ไม่มีอะไรโดดเด่น ปกติแต่ว่ามะพร้าวเนี่ยทำให้มัน พี่ยาในความคิดของพี่ยาว่าใส่มะพร้าวใส่กะทิ แต่ว่ามันอร่อย ถ้าคนกินแล้วติดใจแล้วมันจะขายดี ถ้าลูกค้าติดใจลูกค้าจะต้องมาถาม พี่เอกลองดู มันปกติ ต้องชุ่มๆใช่ มันหอมคือเขาอยากทำให้มันเก็บได้นานไงแต่ในการที่เราเก็บได้นานอ่ะมันทำให้รสชาติเปลี่ยน นะ มันทำให้มะพร้าวแทนที่มันจะหอมมันกลายเป็นว่า มะพร้าวทำให้เสียอะไรพี่เอกเสียรสชาติ
มันจะนืดไปหน่อย
ไม่มะพร้าวเนี่ย ถ้าเป็นมะพร้าวเป็นกะทิเอามากวนเนี่ยมันจะทำให้หอมใช่ไหมแต่ถ้าเป็นมะพร้าวแบบเป็นกากหรือว่าเป็นมะพร้าวเป็นแบบคั่วใช่ไหม แล้วมามันทำให้แบบ
มาพูดเหมือนพูด
มันก็เลยทำให้แบบเปลี่ยนจากหอมมาเป็นแบบ ไม่น่ากินอ่ะ แต่ในความเขาอยากให้เก็บได้นานไง เขาอยากเก็บได้นานแต่ว่า พี่ยาอยากกินแบบสดๆมากกว่า นะ เขาอยากเก็บให้ได้นานแต่ถามว่า อร่อยไหมมันไม่ถึงกับว่าอยากกินต่อเนาะ ไม่ถึงขนาดนั้น เนาะ
มันจะนืดมันนืด
มันยังไม่ผ่าน
ผมว่ามันน่าควรจะนิ่มกว่านี้มันเป็นผง มันจะแข็งไปหน่อยแล้วมันติดมันปืด
ลองให้น้องคนนี้กิน ให้น้องคนนี้กิน มันยังไม่โอนะ
มันร่วนไปค่ะ
มันยังไม่โล
มันจะ ฝืดๆร่วนๆไปนิดนึง
มันยังไม่โออ่ะ
ต้องนิ่มมันฝืดคอ
มัน
ใช่
ใช่ไหมพี่ยาฝืดคอ
ฝืดคอไปนิดนึง
มันยังไม่โอมันยังไม่โอเคอ่ะกินแล้วมันไม่อยากกัดต่อใช่ไหม
มันแห้งไปคอ
ถ้าอร่อยนะเรากินแล้วเราอยากกัดต่ออยากกินต่อ
เราทำได้เราผ่านทำได้แต่นี่เราทำของเรา
ไม่ผ่าน
ลองไปแก้ไข
อัน
โอ้ยเนี่ยไม่เอา
ใหม่
ลองไปแก้สูตรใหม่นะครับ
ข้าวหมาก ข้าวหมากไม่ไหวพี่ยา ขาย
อ๋ออันนี้เป็นข้าวหมาก
โอ้ย
ยังเหลืออีกโต๊ะหนึ่งนะครับผม
เยอะอะ
ทำไมอ่ะ
เป็นอะไร
กระพุ้ง
มัน
ข้าวหมากมันจะเป็นสาโทไปแล้วเหรอครับ
ของใครมีของเจ้าของ
มาออกให้เขาหน่อยออกให้ เฮ้ย
เนี่ย
อย่าล็อกอ่ะ
<laughs>
ของเขาเหรอ
ไม่ครับ
ของใครอ่ะ
เขาจะกลับ
ระวังขานะระวังขา
เขาจะฝากขาย
โอ้ยระวังขา
ใช่ครับเขาบอกว่าขอกอดพี่ยาทีนึง มาครับแรงบันดาลใจ พลังบวกครับพลังบวกให้พี่ยาครับพี่ยา สร้างพลังบวกให้ครับผม พลังบวกพลังบวก สู้ๆครับ
ใครมาร้านพี่ยาได้กำลังใจหมดทุกคนนะคะ
ระวังระวังล้มนะ
ใช่นี่
ใช่
ระวังล้มนะพี่เอก
คือพลังบวกครับพลังใจบวกนะครับ
ระวังนะระวังนะ
ของให้พี่ยากแถวหน้าก่อน
ครับผม
ไม่เป็นไร อันนี้กินยัง
แหนมแหนม
แหนม
แหนมทอด
ทอด มา ยังไม่หมดแต่ต้องมีก๊อกสองว่ะแก้วเลือกของแห้งไว้กินต่อพรุ่งนี้
ขอส่งกำลังใจให้นะครับ <laughs>
แบ่งแต้มหมดแล้ว
คือไม่ไหวแล้วอิ่ม
ใช่เยอะจัดนะวันนี้
เอาไว้มั่ง
บอกเลย
หมูกระทะนะเนี่ย
ไม่ไหว
กับสะเอิบไม่ไหวแล้ว
<laughs>
นี่คือไก่ทอด
ใช่
ที่ไหนแล้ว
กล่องอะไร
เอ้าไม่ใช่
50 บาทไม่ได้แพง ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน อ๋อให้ชิมแล้วก็ฝากร้าน
ครับ
แค่ให้ชิมว่ามันผ่านไหม
ครับ
คืออย่างเงี้ยมันทำมาใหม่ๆมันต้องอร่อยกว่านี้
อ๋อเป็นแบบ
โอเคชิมใจอะไรยังค่ะ
ใช่ชิม
แค่ชิมเฉยๆ อร่อยไหม
ทำเมื่อเช้า
รสชาติก็ได้อยู่
ได้อยู่แต่ไม่โดดเด่น
ใช่
รสชาติได้อยู่ใครจะไปกินหมด แกะยากมากเลย
ว่าเอาโทรศัพท์ ว่าโทรศัพท์ต้องเก็บ เต็มมันนี้การ์ดเต็มเหรอ
เต็มเบ้าเบ้า
เต็ม
การ์ดเต็มเลย
เอาไม่ออก แกะยากเนาะของคนที่ยังไม่ได้ชิมก็คือค่อยชิมพรุ่งนี้ นะ
อ๋ออันนี้ไม่ผ่านนะข้าวหมาก
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา นะปกติทั่วไป
แต่เปรี้ยวมีกระเทียม
น้ำผึ้งมะนาว
มันปกติทั่วไป
นั้นแบบเปรี้ยวจะแบบเปรี้ยว
มะนาว โอ้โหขวดละ85แพง
มันคืออะไรครับน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งมะนาวครับ
รสชาติปกติทั่วไป เขาบอกว่าหมูนุ่มดีฝากร้านให้เขาหน่อยดิจัง
ทำ
ไม่ฝากเหรอ
นี่
ไม่มีหน้าร้านปะ
พอดีว่าหนูต้องผ่าสมองหนูมีอาชีพขายกับข้าวแล้ว
อ๋อ
ช่วงที่หนูผ่าสมอง แฟนหนูเขาจะทำอะไรไม่ได้เลยหนูก็เลยหาวิธี ที่ทำให้เขา ทำเองได้อะค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเผื่อในที่ อันนี้ไม่ได้ช่างมาหมายถึงแบ่งทอดมาให้ชิมเฉยๆค่ะ
แบ่งให้ชิมเฉยๆครับ
แต่ว่า
ขายแบบนี้ครับ
ขายแบบ
ขายแบบสด
ขาย
ฝากร้านฝากร้าน ให้เขาฝากร้าน
นี่ต้องสั่งที่ไหนบ้าง
ใช่ใช่
ถ้าผู้ชมสนใจอยากจะอุดหนุนติดต่อได้ที่ไหนครับ
หมู่บ้านดีเคค่ะ
ทางหน้ามาเลย
ตรง เฟสอรุณีค่ะ
ชื่อเฟซอะรุณี
ค่ะ คำภูค่ะ
อะรุณีคำภู เบอร์โทรครับ
0959056780
ขออีกทีครับ
ช่วยเขาซื้อด้วยนะ
0959056680
คือพี่เขาป่วยอยู่นะครับเพราะงั้นอยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันอุดหนุนพี่เขาด้วยนะใครที่สะดวก
อุดหนุนนะครับสั่งได้เลยนะครับ
พี่เขาจะต้องผ่าตัดสมองนะคะ
ที่จะอุดหนุนพี่เขานะลอง สั่งไปทอดที่บ้านเนาะ
ช่วย
ทอดที่บ้านสั่งแบบว่าบางแบบเนี้ยแบบดิบเนี่ยเนาะทอดที่บ้านที่ขอดูแบบแพ็กเกจหน่อยครับ
สั่งอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะ เป็น หมู แหนมหมูทอด
ขอดูแพ็กเกจหน่อยแบบเนี้ย
แหนมสามชั้น
สั่งได้
แหนม
แหนมสันคอ
ไก่
แหนมปีกคางแหนมกระดูกอ่อนค่ะ
ครับ ก็คือเป็นแนวแหนมหมดเลย
ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองกับมือค่ะ
ทำเองค่ะ
แต่ก่อนพี่แกเป็น
ก็เป็นคนที่สู้ครับพี่ญา
ใช่
เป็นคนที่สู้แม้ทั้งตัวเองป่วยอยู่ก็สู้ครับ
ไปช่วยเขาด้วยนะไปช่วยซื้อเขาด้วยนะ ขายเปิดร้านไม่มีร้าน
หนูมีปกติหนูขายอาหารในโรงเรียนกับขายข้าวราดแกงตลาดเช้า
ตลาดที่ไหนคะ
แต่หนูเป็นเนื้องอกในสมองหนูผ่ามาสองครั้งกับครั้งนี้มัน ผ่าเปิดกะโหลกทีเนี้ยหนูจะเป็นตัวหลักทำอาหารในบ้าน
ฝั่งนี้เลยก็ได้ครับ
ช่วงปิดเทอมแฟนเขาจะไม่มีรายได้เลยก็เลยคิดว่าทำยังไง
อันนี้ลูกค้าจะเอามาให้พี่ญาเซ็นนะผมเพื่อไป ขายหน้าร้านนะครับ
ทำแหนมให้พี่ญาชิมดู ก็ท่านใดที่สามารถที่จะ
เผื่อว่ามันขายพอใช้ได้
ยื่นไปเลยก็ได้ครับให้พี่ญาเซ็นให้
ไม่หรอกเพราะว่ามันต้องย่างไงกระทะมันต้องย่างไง ใครจะมานั่งย่าง
ไปรีวิวที่บ้านพี่ญาครับ
โอ้โหมีหมดเลยนะทั้งหมูกระทะทั้งอะไรนะครับ
พี่ญาครับ เคสนี้ครับ
พี่ไม่รอรถไง
เขายาก
แล้วรถเข็นอ่ะ
พี่ญา
ท่านนะครับ
คือพี่ญาว่ารสชาติจะไม่ผ่าน ก็เดี๋ยว ผมให้ผู้ชม ที่อยาก
นะครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครก็ อยากจะฝากร้านนะครับเอามาให้พี่ญาซิมนะก็เอามาได้เลยนะครับผมมีผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างก็ต้อง รับ ในจุดนั้นให้ได้นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับบ่าวนิพลก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกร้านนะครับผม สู้ๆครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผม
มันออกแนวว่าประมาณ
ผ่าน น้ำจิ้ม หมูกระทะไม่ผ่านนะรสชาติยังไม่จัด
น้ำจิ้มหมูกระทะไม่ผ่าน
พอแล้ว ไว้อันนี้ไว้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม
ปิดไลน์นะคะ
ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ <laughs> ตะเออแดกบอกว่า
พอได้ครับ
พอได้พอได้
ปลาหวานไปปรับมาใหม่
แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ